ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้มาดูงานแก่งน้ำต้อน โอ้ บริษัทเขาเจ้าเฮ็ด ได้ รถสายแข็งรถทหารนี่คน แทรกเตอร์รุ่นใหม่ๆได้เจียดย่ำบดอัด อยู่ฟังบ้านผมเด้อครับนี่ ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแก่งน้ำต้อนงานมหากาพย์คนละป้า ซื้อมาใหม่ๆได้เปิดป้ายแดงได้ผลจวดจาดจวดจาด รถแห้งๆโอ้ทางนั้นก็ศาลปกครอง กับศาลปกครอง ศาลปกครองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ผู้ใดหน่วยงานหลวงคอร์รัปชันต้องมาขึ้น ศาลปกครองหม้องบริเวณนี้ก่อนเอาแล่นบึ้มบั้มบึ้มบั้มเจ้าของบ่มีงานเอา มีงานอยู่กับจมอยู่ในมหาสมุทรนี่อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดงานได้สะดวกสบายโอ้ได้เงินคน เอาผู้ใดสนใจงานสนใจหยังฟ้าวลงมาเอาเงินเด้ออยู่แก่งน้ำต้อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เส้นได้เดือนธันวาเด้บัดนี้มันก็สิลุยได้เด้บัดนี้ บริเวณนี้ลุยได้สะดวกสบายเอา ปาโตปาโตเอา โอ้ ได้แค่ได้เนาะ ทั้งปุ่นจอดสากลากอยู่350แรง จอดเต็มน้องอยู่ครับท่านผู้ชมทั้งปุ่นฟังผลจอด เพิ่นเอา210เอาแกมีแต่โปรโมสุกล้วนๆครับโปรโมสุกนี่ผมยอมแล้ว มีก็บ่เอาอีกดอกเดี๋ยวแต่แคทบัดนี้โอ้ยยอมโปรโมสุก คนเขาแก่นี่เพิ่นเล่นแต่โปรโมสุก210กับ350แรงโอ้ เต็มโอ้ ที่ทรัพย์เรื่องพะเนาะ จากท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จวดจาดจวดจาดโอ้ เจ้า FGME เฮ้ยยี่ห้อหยังนี่ โอ้ยสู้กันกับแคท บ่ได้ลงมาโดนเขาว่ามันงานจะได้ไปหน้ามาหลัง งานเขาเจ้าไปคืบหน้าหลายแล้วครับ ปี68นี่สัญญา69สัญญาหมดเด้68นี่ก็สิหมด ได้โควิดต่อปีหนึ่ง จวดจาดจวดจาดเอาท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหจก.น้ำสีรุ่งเรืองเอา แมคโครให้ก็ ร้านขายพุ่นน่ะจวดจาดจวดจาดอยู่ มักคันไหนมาเรียกเอาเจ้าอีหลงนี่ เจ้าเดิมๆมาตรฐานบ่น่ะโอ้ย ผมจะได้เฝ้าลงมาขุดตัวนี่แหม เฝ้ามาหาเงินหาค่ำแล่นสั้นแรกนี่ได้สะดวกสบาย มันจ้างกัน ชั่วโมงละ250เป็น ชั่วโมงละ250เท่าแก่เพิ่นจ้างบ่จ้างเป็น มื้อละ 2,000 บ่จ้างเพิ่นจ้างชั่วโมงละ250คน ผู้ใดสนใจฟ้าวทักทายเข้ามางาน เขาเจ้าแล่นบึมบัมบึมบัม เรื่องเงินต้องคุยกับเพิ่นเองเพิ่นจั่งมื้อจ่ายเนาะครับเนาะ งานแก่งน้ำต้อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเอา สวัสดีครับผมว่าน่ะไปชั่นกันเลยเจ้าแคท กับเจ้า ว่า แทรกเตอร์รุ่นนี้มันคือดีแท้วะ สนมเกียรติเอาเงิน เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหจก.นามศรีรุ่งเรืองแก่งน้ำต้อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สวัสดีครับผม